Intro โลโก้ GearSnap พร้อมเสียงประจำช่อง สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ GearSnap ช่องที่รวมทุกความเร้าใจของโลกยานยนต์ ทั้งรถใหม่ล่าสุดรถหายากรถแต่งรถแรงรวมถึงรถที่กำลังเป็นกระแสในตลาด และวันนี้เราจะพาไปสัมผัสกับหนึ่งในรถกระบะที่ถือเป็นสัญลักษณ์ของความแกร่งในประเทศไทย กับ Isuzu D-Max รุ่นปี 2026 ที่เพิ่งเปิดตัวไปแบบสดๆ ร้อนๆ การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ไม่ใช่แค่การปรับโฉมเล็กๆ น้อยๆ แต่เป็นการรีดีไซน์ครั้งใหญ่ที่แสดงให้เห็นถึงความตั้งใจของ Isuzu ในการยกระดับ D-Max ให้เป็นกระบะที่เหนือชั้นทางด้านเทคโนโลยี ความปลอดภัยความสบาย และรูปลักษณ์ภายนอกที่เข้มดุดันมากกว่าเดิม เรามาเริ่มกันที่ดีไซน์ภายนอกที่ถือว่าเปลี่ยนแปลงไปมากพอสมควร กระจังหน้าใหม่ทรงสปอร์ตขนาดใหญ่ ใช้โทนสีดำด้านตัดกับโครเมียมมีมิติและความลึกที่ทำให้รถดูมีพลังและบึกบึนมากยิ่งขึ้น ไฟหน้าเป็นแบบ bi-LED พร้อมระบบ Adaptive Driving Beam ที่สามารถปรับแสงตามทิศทางพวงมาลัยและระดับความเร็ว ทำให้ปลอดภัยมากขึ้นในยามค่ำคืน ไฟ Daytime Running Light มีการดีไซน์ใหม่ให้ดูเฉียบคมมากขึ้น และเมื่อมองมาจากด้านข้างจะเห็นเส้นสายตัวถังที่คมชัดและกล้ามเนื้อชัดเจน ทำให้ภาพรวมของรถดู แกร่งแต่ฉลาด สมกับคอนเซปต์ Smart Tough ที่เขาวางไว้ ล้อแม็กมีให้เลือกหลายขนาดตั้งแต่ 17 18 ไปจนถึง 20 นิ้ว ในรุ่นบนลายล้อใหม่เน้นความดุดันเพิ่มความพร้อมในการลุยเส้นทางออฟโรด และยาง all terrain ที่ติดตั้งมาจากโรงงานช่วยให้ลุยได้ตั้งแต่วันแรกโดยไม่ต้องไปแต่งเพิ่ม ไฟท้ายเป็นแบบ 3D Signature LED Light ใหม่ดีไซน์แบบเรียวยาวและล้ำสมัยฝาท้ายเปิดง่ายขึ้นด้วยระบบ Soft Open พร้อมระบบ Central Lock ทำให้การใช้งานในชีวิตประจำวันสะดวกและปลอดภัยมากยิ่งขึ้น เมื่อเข้ามาดูในห้องโดยสารจะสัมผัสได้ทันทีถึงการเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนในด้านความหรูหราและเทคโนโลยี คอนโซลกลางได้รับการออกแบบใหม่หมดให้ดูโมเดิร์นและใช้งานง่าย วัสดุ soft touch ถูกนำมาใช้รอบคันรวมถึงการตกแต่งด้วยสีเมทัลลิกและ piano black ที่เพิ่มความพรีเมียม หน้าจอ Infotainment ขนาด 12.3 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายระบบสัมผัสตอบสนองไวพร้อมเมนูภาษาไทยเต็มรูปแบบและสามารถปรับแต่งการแสดงผลได้หลากหลาย มาตรวัดเป็นแบบ Full Digital TFT ขนาด 7 นิ้วที่สามารถแสดงข้อมูลได้ทั้งแบบคลาสสิกหรือแบบโมเดิร์น แสดงข้อมูลการขับขี่ทั้งหมดแบบเรียลไทม์ เช่นแรงดันลมยาง ระบบขับเคลื่อน ระบบช่วยเหลือการขับขี่รวมถึงแสดงแผนที่แบบย่อเมื่อใช้การนำทาง พวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชันทรงใหม่ มี Paddle Shift ในรุ่นท็อปปรับระดับได้ 4 ทิศทางพร้อมปุ่มควบคุมระบบต่างๆ ครบครันไม่ว่าจะเป็น Adaptive Cruise Control ระบบเสียงและการควบคุมหน้าจอ เบาะหนังแท้ดีไซน์ใหม่นั่งสบายกว่าเดิมด้วยการออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ รุ่นท็อปมาพร้อมระบบปรับไฟฟ้า 8 ทิศทางพร้อมระบบระบายอากาศ และระบบทำความร้อนทั้งฝั่งคนขับและผู้โดยสาร ระบบแอร์แบบ Dual Zone ปรับอุณหภูมิแยกซ้ายขวา และมีช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารตอนหลัง พร้อมช่อง USB-C สำหรับชาร์จอุปกรณ์พกพา มาถึงขุมพลัง Isuzu D-Max 2026 ยังคงความไว้ใจได้ด้วยเครื่องยนต์ดีเซล 2 ขนาด 1.9 DD Blue Power Gen 2 แรงม้า 150 แรงม้า แรงบิด 350 นิวตันเมตร เน้นประหยัดน้ำมันทนทานและค่าบำรุงรักษาต่ำ 3.0 DD Turbo ใหม่ แรงม้า 190 แรงม้า แรงบิดสูงถึง 450 นิวตันเมตร ขับสนุกแรงบิดมาไวลากพ่วงหรือบรรทุกหนักได้สบาย จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดที่ถูกปรับปรุงใหม่ให้ตอบสนองไวขึ้น ใช้งานนุ่มนวลกว่าเดิมและมีระบบ Rev Matching ในรุ่นเกียร์ธรรมดาทำให้เข้าเกียร์ได้เนียนขึ้นแม้ในจังหวะเปลี่ยนเกียร์เร็ว ระบบขับเคลื่อนมีให้เลือกทั้ง 2WD และ 4WD พร้อมโหมด Terrain Command ที่ปรับเปลี่ยนได้ผ่านปุ่มหมุนง่ายๆ และรุ่น 4WD ยังมาพร้อม Diff Lock ล็อกเฟืองท้ายช่วยให้ผ่านอุปสรรคหนักๆ ได้อย่างมั่นใจไม่ว่าจะเป็นโคลนลึกหินลื่นหรือพื้นทราย ด้านระบบความปลอดภัยก็อัดแน่นไม่แพ้ใคร โดยเฉพาะในรุ่น V-Cross ADAS ซึ่งมาพร้อมเทคโนโลยีล้ำๆอย่าง ระบบเบรกอัตโนมัติ AEB ระบบเตือนและควบคุมรถให้อยู่ในเลน LKA ระบบ Adaptive Cruise Control พร้อม Stop and Go ระบบตรวจจับจุดอับสายตา BSM กล้องรอบคัน 360 องศาแบบ 3D ระบบตรวจจับรถขณะถอยหลัง RCTA ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน และระบบควบคุมความเร็วขณะลงเขา ทั้งหมดนี้รวมกันทำให้ Isuzu D-Max ปี 2026 กลายเป็นกระบะที่ ตอบโจทย์ทั้งสายทำงานและสายครอบครัว อย่างแท้จริงไม่ว่าจะเป็นเจ้าของกิจการพนักงานบริษัทที่ต้องเดินทางไกล หรือสายแคมปิ้งออฟโรดก็สามารถเลือกสเปคให้ตรงไลฟ์สไตล์ได้อย่างลงตัว และแน่นอนว่าจุดแข็งของ Isuzu ยังอยู่ที่ศูนย์บริการทั่วประเทศอะไหล่หาง่าย และความเชื่อมั่นในความทนทานที่ส่งต่อกันมารุ่นต่อรุ่นทำให้ไม่ใช่แค่รถที่ดีตอนซื้อแต่ยังดีตอนใช้และดีแม้ตอนขายต่อ แล้วเพื่อนๆล่ะครับมีความคิดเห็นยังไงกับ All New Isuzu D-Max 2026 คันนี้ อยากได้รุ่นไหน รุ่น 1.9 หรือรุ่น 3.0 ขับ 2 หรือขับ 4 คอมเมนต์มาคุยกันได้เลยครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญที่สุดกดติดตามช่อง GearSnap ของเราไว้ด้วยนะครับ เพราะเรายังมีรีวิวรถใหม่ๆจากทุกค่ายมาอัปเดตกันทุกสัปดาห์ สำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ โลโก้ GearSnap ปิดท้ายพร้อมดนตรีเบาๆ